สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ งานมหกรรมกลองนานาชาติ พิธีไหว้ครูกลอง และงานกาชาดครั้งที่ 13 ณ หมู่บ้านทำกลอง ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง
วันนี้นะคะเราจะพามารับชมบรรยากาศภายในงานนะคะ จะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ภายในงานนะคะก็จะมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายเลยค่ะ อาทิเช่นรองเท้านะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ มีแต่คู่สวยๆนะคะ และไฮไลท์สำคัญนะคะก็คือ มีการแสดงนะคะของศิลปินต่างๆ มากมายมีทุกคืนเลยนะคะ
มาตั้งแต่ลูกเดียวได้เลยนะคะพี่ลองเล่นดูก่อนได้นะคะให้เขาแจกแค่ลูกเดียวแจกตัวใหญ่จ้ะ อันนี้ให้ลองเล่นดูก่อนนะ
ภายในงานก็จะมีสินค้าและกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ของคนเขาก็คือ การทดสอบความแม่นนั่นเองค่ะทุกคน ชอบมากๆเลย นั่นแหละค่ะ เขาก็ทดสอบความแม่นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ครับผม
ได้เสื้อผ้า เสื้อยีนกางเกงยีน อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ของเรา
อ้าวแล้วเมื่อกี้กดหรือเปล่า
เอา กดแล้วเนี่ย
จริงตัวเองยิงหลุดแล้ว
แล้วเปล่าโหลแล้วว่างเนี่ย
ใช่โหลว่างอีกโหลหนึ่ง เอาดิ
นั่นแหละค่ะ และเราก็ไม่ได้ปลากลับบ้านเลย และคลิปนี้ขอบคุณค่ะ